สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ใน Channel ErrorSword 24TH วันนี้จะมาแคสเกม ช่างแม่ง อ่านไม่ออก เริ่มกันเลยวิธีการเล่นก็ง่ายๆ ก็แค่ กดแค่นี้ให้เราทำการแค่ยิงรถให้พังแล้วเก็บเหรียญอะไรนองนี้ เล่นกับเพื่อนก็ได้เออเล่นกับเพื่อนก็ได้ สนุกชิบหาย เล่นไปเล่นมาแต่งรถก็ได้ บอกก่อนนะว่า มีการเติมด้วยนะ แต่ผมไม่เติม ทำไมเหรอขี้เกียจ อี ต่อไปเรื่อยๆกัน โอ้ยชิบหายโอ้ยไปรถเลี้ยว รถ เลี้ยวก็ง่ายๆเลยครับ โอ้ยรถเท่ เต็มเอ้ยรถไอ้เหี้ย ยิงไม่พังยิงพังเอาปังมา เล่นไปเรื่อยมันก็สนุกดีนะครับเล่นกับคนอื่นเนี่ยมันก็อีก สู้ๆกับบอสได้ถ้าเกิดเราตายเราสู้ไม่ตายเราฟื้นได้อีกรอบแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นคนเดียวเราตายก็คือตายเลย ที่กูขับอยู่ บอกเลยว่าผมไม่ถนัดเกี่ยวกับการขับรถ ไม่ถนัดเกี่ยวกับการขับรถจริงๆไม่ถนัดเลย แต่ก็พอรู้เทคนิคการเล่นหน่อย เสียรถเยอะเกิน ชิบหายละร้อนละ โอเคนะบอสก็นี่น่าจะ ไอตัวบล็อกไอตัวบล็อกไอตัวบล็อก หลบบล็อกไม่ได้ครับบล็อกหลบไม่ได้ก็คือ เฮ้ยเหลือเยอะ ไปไงรถ ขวางง่ายนะ กลางซ้ายโอ้ยโดน เฮ้ยเราเริ่มแตกแล้วเราเริ่มแตกแล้ว โอ้ยกลับมานี่ดิโอ้ยเจ็บ ซ้ายขวาเอ้ยหลบหาที่หลบหน่อย เอ้ยโอ้โหแตก ผมไม่ถนัดการขับรถ บายบายชาวโลก เจอกันวันหน้า โอ้ย หยุดเก็บ นี่ได้แค่2 นาทีเอง ก็เป็นอย่างนี้ครับ ตายดับอนาถ บางทีมีรถอื่นๆมากมายเลยให้ซื้อถ้าเก็บตังแถวสีทอง เดี๋ยวนี่ นี่ซื้อกดปุ่มรถปุ๊บ สามารถซื้อรถได้ นี่จะมีราคาบอกนี้ นี่ผมซื้อรถได้แล้วแต่ผมไปซื้อฮอมันจะหนักดี ทรงตัวไม่อยู่ในยา แต่อย่างก็แพงพอๆกันเลย เดี๋ยวสัก ที่ เท่เท่เท่ เดี๋ยวเก็บซื้ออันนี้ดีกว่า ผมจะใช้รถที่ผมแต่งเอง นี่ สักครู่ โอเคครับผมไปปรับแต่งอะไรมานิดหน่อย มาเริ่มกันเลย เพลงไม่ติด มาแล้ว โอ้ยเป็นไงเท่ปะล่ะ ไม่ยิงตายได้ด้วย แต่จริงก็ใช้ปืนระยะประชิดในการเล่นผมตีอะไรของระยะไกล จริงมันไม่ ระยะไกลไม่ใช่ระยะประชิด ใช้ได้แล้วผมใช้ความสามารถในการดูดเหรียญด้วย ใช้เก็บเหรียญอย่างอิสระไปเรียกสิ ซ้ายขวาดูดำเดี๋ยวผมยิงไปก่อน140 150แรงชิบหายเลยเว้ย เก็บเหรียญมาเหรียญมา ผมต้องใช้ส่งเสริมให้มัน เลี้ยวไปเลี้ยวขวาไปเก็บเหรียญ มันสู้กับบอสที่ยากกว่านี้นะ เดี๋ยวเจอบอสแล้วจะค่อยไปแล้วกัน มาแล้ว ตัดตรงนี้เลย โอ้ยังเหลือ10 วิเลยเนี่ยโคตรดีเรื่องแตกแล้ว โอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ ความสามารถการดูดหายได้เหรอ หายได้ คือการดูดเกมเนี่ยกี่เดือนเอาบอสมาแล้ว กี่เดือน โอ้โหต่อหน้าต่อตา หน้าพังไปแล้วไม่ดีไม่ดีข้างหน้าพังแล้ว ซ้ายขวาหลบนี่ ไป ซ้ายขวาซ้ายขวาอีกไม่ มันแอมล็อก ซ้ายขวาไม่แอมคนเดียวนี่ตัวยิงนี้ก็ได้นะ แรงพอๆกันเลย อยู่ไกลแค่ไหนก็ยิงได้เอาไปล่อ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วที่เกือบแล้ว ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหแตกแตก แต่ก็ยังบินได้โอ้ปีกหายบินได้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน งงโอ้หน้าหายทางสิครับ ตาย ทำ quest สำเร็จตึ๊บนี่จะมี quest อยู่ตรงนี้มี quest อยู่ พอทำ quest สำเร็จเราก็จะได้ของฟรีมา แต่แป๊บนึง ที่ได้มาเปล่า เป็นไปไม่ได้ คือเก็บตังค์สีทองนี้ได้ทองเนี้ยสีตังสีทองได้ ก็จะมาซื้อไอ้สองอย่างนี้ได้ไอ้นี่ก็ได้ อันนี้มีเก็บอีกไหม อันนี้ไอ้ปั๊มเก็บใช้คือต้องไปเก็บต้องไปสุ่มได้เท่านั้น มันใช้ได้สองครั้งครั้งเดียว งั้นขอจบ เดี๋ยว คุณเห็นที่ซ่อนมีไหมอย่างนี้ ก็กดเข้าไป จะเป็นการสร้าง จินตนาการไงก็ได้นี่สร้างไปอย่างนี้ เมื่อก่อนผมสร้างนี่เหี้ยนี่อีก นี่ผมสร้างเป็นผึ้งเล่นกับญาติ <laughs> เขียนทุเรศอ่ะ ขอแต่งเป็นจักรีนิดหนึ่งนี่สูงไปก็ได้ แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าอยากให้ผมแต่งอะไรก็บอกมาได้ ขอตัวอย่างอาจจะแต่งไม่เป็นก็ตาม แต่ก็สร้างแต่งไม่เป็นเลย ที่ นี่อย่างนี้เสร็จก็เซฟปุ๊บ เชี่ยกดผิด เชี่ยแล้วกดผิด ชิบหายแล้วกดผิดเอาใหม่ โอ้โหต้อง ไอเวรเลย เซฟไม่ได้อ่ะ ขี้เกียจแต่งใหม่อ่ะ ออกไม่ได้ทำไม ช่างแม่งเถอะยังไงเราก็ใช้อะไรคันนี้ขับอยู่แล้ว แล้วขี้เกียจแต่งใหม่ด้วย ดูง่ายๆก็คือ อันนี้น่าเปลี่ยนแป๊บนึง นี่ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม อย่าบังสิโว้ย ช่างมันเดี๋ยวค่อย อ่านที่หลังก็จำเกมชื่อจริงไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับเกมหน้าแต่วันนี้สวัสดีครับ